ทะเลแสงเงา ฟ้าสีขาวสดใส มองเห็นตัวแมว อยู่บนตักของฉัน ใช่ไหม ใช่ไหม เที่ยวด้วยกันเลยไหมฮะ มานั่งตักกันขนาดนี้ เห็นปะ เที่ยวกันเลยไหม ต้อนรับดีจัง เห็นหน้าตัวเองไหม อืม อืม เอาอย่างเงี้ย เที่ยวด้วยกันเลยไหม ดีไหม ใส่กระเป๋าไปเที่ยวเลยดีไหมอืม อืม
มันร้อนมันร้อน
อืมหยุดไม่ได้ แล้วมอง รูปอีกแล้วอ่ะรูปรูปอีก
ดีไม่ได้อีก จำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยชอบ
ตาบุญที่เมาสมัยก่อนคุณรองเท้าใช่ไหม จำไม่ได้
อืม ขึ้นไหนแล้วจะไปซื้อน้ำกินอ้าวไม่ยอม หนีแล้ว
เลขอะไรก็ หนึ่งแปดเจ็ด
ลุกสิ ไม่ยอมลุกอีก
แปด
เราจะไปซื้อน้ำกิน ไม่เอา
มันมี
อ่ะ
สามแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดหกแปดเจ็ด
อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ นี่
สองแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ด
ออกแล้ว ดู
เออครับ
ดูเขาทำ
มีสามแปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด
อืม รถมาแล้ว ไม่ยอมลุกอีก อืม ไม่ยอมลุกอีกเหรอ
ไทย
อืม นี่ ลุกเร็ว ลุก ไม่เอา ไม่ได้ ได้ยังไงล่ะ อืม อืม ไปลงเลยจะไปซื้อน้ำ ไป อ่ะจิกจิก จิก ซื้อน้ำก่อน โอ้โห